กีซาโคตมีมีความหวังเต็มเปี่ยม นางรีบวิ่งออกไปทันที โดยเชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะทรงช่วยชีวิตบุตรของนางได้ นางไปเคาะประตูบ้านแรก และถามอย่างมีความหวังว่า มีเมล็ดผักกาดไหม และบ้านนี้มีใครเคยตายบ้างหรือไม่ เจ้าของบ้านตอบว่า มีเมล็ดผักกาด แต่บ้านของเรามีคนตายมากมาย มีทั้งปู่ ย่า ตา ยาย ลูกหลานก็ตายไปแล้ว นางผิดหวัง แต่ก็วิ่งไปบ้านที่สอง บ้านที่สาม และบ้านต่อไปเรื่อยๆ แต่ทุกบ้านที่นางไปเคาะประตูถาม ต่างก็ตอบคำถามเดียวกันว่า มีเมล็ดผักกาด แต่ไม่มีบ้านไหนในโลกนี้ที่ไม่เคยมีคนตาย ทุกบ้านล้วนเล่าแปลงเรื่องราวการสูญเสียของตนเองอย่างเศร้าสร้อย นางกีซาโคตมีเริ่มตระหนักได้ว่า ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวที่ต้องเผชิญกับความทุกข์จากการพลัดพราก ในที่สุด นางกีซาโคตมีก็ปล่อยความยึดมั่นถือมั่นลง นางตระหนักได้ว่า ความตายเป็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้ เป็นกฎของธรรมชาติที่ไม่มีใครในโลกนี้จะหลีกหนีได้ นางนำศพบุตรชายไปประกอบพิธีตามสมควร และกลับไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรด นางกีซาโคตมีก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ความทุกข์จากการสูญเสียที่รุนแรงที่สุด กลายเป็นประตูบานแรกที่เปิดให้นางได้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญา พระนางกีสาโคตมีจึงเป็นแบบอย่างที่สอนเราว่า ความตายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต และเมื่อใดที่เราเข้าใจความจริงข้อนี้ได้อย่างถ่องแท้ ความทุกข์จากการพลัดพรากก็จะมาลายหายไปเอง คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ 1. อนิจจังคือความจริง ทุกชีวิตมีความไม่เที่ยงแท้ ความตายเป็นสากลและเป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด 2. การปล่อยวางคือทางออก ความทุกข์เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น เมื่อใดที่เรายอมรับความจริงและปล่อยวางได้ ความทุกข์ก็จะดับลง 3. ปัญญาจากความทุกข์ ความสูญเสียสามารถเป็นบทเรียนที่ดีที่สุด ที่นำพาเราไปสู่การค้นพบสัจธรรมในชีวิตได้